ข้าวรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรกรานนพพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระโยสยิงโย เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาลประสงค์ใด จงสฤษ จงสดังดังวังวฤหารือไทย ดุจเจอถวายชัยชัยโย
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษที่เราจะจัดทำขึ้นเพื่อศึกษาเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะพี่เอิร์ธคะพอจะทราบไหมคะว่าโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีกี่ประเภทและอะไรบ้าง
ค่ะ โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบ โครงการค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ยอน โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่
ค่ะ
โครงการฟื้นฟูอาหารช้างป่าภูหลวง สถานีพัฒนาเกษตรชั้นสูง ตามพระราชดำริ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองห้วยช้าง โครงการเขื่อนแควน้ำบำรุงแดน โครงการพัฒนาเบ็ดเสร็จลุ่มแม่น้ำสาขาแม่น้ำปิง โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคม โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า และอีกมากมายเลยค่ะ แต่ในครั้งนี้นะคะ เราเลือกที่จะนำเสนอเกี่ยวกับโครงการ เอ่อฝายชะลอน้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปที่หมู่บ้านชุมชนเศรษฐกิจค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ การทำฝายชะลอน้ำนะคะ มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือช่วยทำให้กักเก็บน้ำชะลอน้ำไม่ให้ไหลแรง สามารถกัดตะกอนขยะต่างๆในแม่น้ำและสามารถช่วยให้แม่น้ำและป่าไม้ มีความชุ่มชื้นและ มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกหรือว่าการชลประทานนั้นเป็นงานที่มีประโยชน์และก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี โดยที่ไม่ต้องอาศัยเพียงแค่น้ำฝนหรือว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ก็สามารถที่จะควบคุมผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องครับ
วันเนี้ยที่ฉันเรียกประชุมทุกคนเนี่ยก็เพราะว่าเราอ่ะควรจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาผลผลิต ของพวกเราให้มีความสม่ำเสมอ ระยะหลังมาเนี่ยนะรายได้รวมของหมู่บ้านเราลดลง ก็เพราะพวกเราเนี่ยไม่มีผลผลิตที่จะไปขายได้มากเหมือนเมื่อก่อน
ก็จะให้ทำอย่างไรล่ะ ฝนฟ้าก็ไม่ตกมาหลายเดือนแล้ว แถมพอตกก็เล่นตกซะไม่ลืมหูลืมตา จนน้ำท่วมนองไปหมดแล้วเนี่ย
ยิ่งระยะหลังโลกเราเปลี่ยนแปลงไปมาก ฝนไม่ตกตามฤดูกาล พวกเราควบคุมผลผลิตไม่ได้เลย
นี่แหละ คือสาเหตุที่ฉันต้องเรียกทุกคนมาหารือกัน เพื่อหาทางออก
รู้ไหมครับว่าพวกพี่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำได้ด้วยตัวเอง อย่างแรก ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกคนในหมู่บ้านเราก่อนครับ เริ่มเลยตั้งแต่วันนี้ นั่งจับเข่าคุยกัน ประชุมกัน ให้สัญญากันเลยว่าทุกบ้าน ทุกคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะลูกเด็กเล็กแดง ปู่ย่าตายาย ขอให้ลุกขึ้นมาปลูกป่ากันให้เขียวขจี คนละหนึ่งต้นสองต้นว่ากันไป ทำทุกวัน ทำให้ติดเป็นนิสัย จนหมู่บ้านของเรามีต้นไม้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเต็มป่าไปหมด แล้วต้นไม้เหล่านี้แหละ ที่จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ไม่ขาดแคลนน้ำอีกต่อไป ในขณะเดียวกันเมื่อฝนตก หรือยามที่มีน้ำใช้อยู่ ก็ขอให้ทุกคนรู้วิธีที่จะกักเก็บน้ำเหล่านั้น เพื่อเอาไว้ใช้ตลอดปี ด้วยการสร้างฝายกักเก็บน้ำ พี่ๆครับ หมู่บ้านเรามีแหล่งน้ำตามธรรมชาติมากมาย ตรงท้ายป่าด้านโน้น ก็มีน้ำตกตั้งสามแห่ง ส่วนด้านข้างของสวนลุงช่วย ก็มีลำธารไหลผ่าน นั่นแหละครับ แหล่งเก็บน้ำที่ดีที่สุดของเรา พี่ๆลองนัดหมายกัน หาวันว่างๆ ไปจัดการสร้างฝายกักเก็บน้ำกันที่น้ำตกที่ลำธารได้เลยนะครับ อย่ามัวแต่รอ เพราะเดี๋ยวก็เข้าหน้าฝนแล้ว และเมื่อฝนตกลงมา ก็จะได้มีสถานที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ น้ำกินน้ำใช้จะได้มีตลอดปี ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปครับ
หลังจากที่พวกเราได้ไปลงมือสร้างฝายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนำโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดครับ
ค่ะ และนอกจากเรานะคะจะช่วยกักเก็บน้ำให้ชาวบ้านใช้ ทำการเกษตรกรรมในช่วงฤดูแล้งแล้วนะคะ เรายังสามารถกักขยะเพื่อไม่ให้ไหลไปยังปลายน้ำได้อีก
ครับ
เชื่อเถอะครับ เดินตามรอยเท้าพ่อหลวงของเรา ไม่มีวันผิดหวัง พระองค์ท่านทรงหาทางออกง่ายๆ ไว้สำหรับพวกเราเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อขาดแคลนน้ำเราก็ต้องสร้างป่า เมื่อมีป่า เราก็ต้องรักษาไว้ ไม่ไปตัดมัน และรู้จักวิธีสร้างฝายกักเก็บน้ำตามธรรมชาติที่เรามีอยู่ เท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดการที่สร้างความร่มเย็นและความเป็นสุขมาสู่หมู่บ้านของเราอย่างยั่งยืน
วันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ